โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ทุกคนก็อยู่กับผมครับ NEWNAMO นะครับ ในหน้า Discord ของผมกันอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาแนะนำระบบ นี่ ระบบเล่นเกมนะเล่นเกมเพื่อรับเลเวลนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 5:14 นะครับ ก็นี่ครับมันจะเป็นห้องนี้เลยเนี่ยโซนนี้เห็นไหมเล่นเกมเพื่อรับ EXP ก็คือเล่นเกมเพื่อเพิ่มเลเวลครับ อันนี้จะเป็นห้องเรียงคำ นี่ครับว่าให้ทุกคนเรียงมาเลยนะครับ ถ้าใครฉลาดก็เรียงไปแต่กูโง่กูเรียงไม่เป็น นี่ต่อไปครับ โซนเนี้ยคือ นี่ครับก็คือ ห้องเติมคำนะครับ ห้องเติมคำก็คือ อันนี้น่าจะเป็น ลองดูดิลองพิมพ์ดิ ถูกไหมวะ อ๋อกูรู้แล้วนี่คืออะไร รู้แล้ว เนี่ยครับก็ให้คุณพิมพ์ไปเนี่ยเห็นปะแล้วก็จะแบบเนี้ยครับ มาคบกับมิวสิกครับ <laughs> มิวมันโคตรน่ารักเลยมาคบกับมิวสิกค่ะ <laughs> รอดูเดี๋ยวกดตีนมิวก่อนแป๊บนึง ได้เหรอมิว โอเค <laughs> น่าจะได้ค่ะ แล้วก็นี่ครับก็จะเป็นห้องคำนวณเลขนะครับ ห้องคำนวณเลขก็61 ลบ 83เท่ากับเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ เดี๋ยว นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ สมมติว่าทุกคนเนี่ยได้ทำการแบบเพิ่มเลเวลอะไรไปแล้วใช่ไหมแบบ ให้ทุกคนมาเล่นได้เลยนะครับ พิมพ์ได้เลยนะ พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะ พิมพ์เหมือนผมเมื่อกี้เนี่ยอกหักก็พิมพ์ว่าเนี่ย ห้องเติมคำก็พิมพ์ไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนอยาก ดูว่าพวกคุณเลเวลเท่าไหร่แล้วก็ให้กดมาที่นี่นะครับ ห้อง EXP นี่ครับ ก็ ก๊อปตัวนี้มาเลยครับ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ นี่แล้วก็วางแล้วก็กดไปปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ ตอนนี้ผม เลเวล9แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ